โยธาธิการ
นี่ไงเห็นป้ายวัดสวนแก้วแล้วเห็นไหม
แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนบางเลนซอย
บางเลนซอย5ตำบลบางเลนเข้าไป เลิศครั้งแรกที่เรามาเที่ยววัดสวนแก้วกัน <laughs>
นี่
ประตู2เลิศเข้าไปหาที่จอดนะคะ จอดตรงไหนคะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
เราเข้ามาทางประตู2จอดรถแล้วก็เข้าไปทางนี้เห็นป้ายบอกว่าเป็น
จัดการ
ที่ทำการมูลนิธิ อยู่ตรงประตู3โอ้หลายส่วนหลายโซนมากนะ รถจอดเยอะเหมือนจะมีคนมาเยอะมาก20 บาท
สร้างความเป็น
บรรยากาศ ได้ยินเสียงเพลง
ได้ยินแล้ว วัดสุนทร
<laughs> ร่มรื่น นี่อะไรอ่ะสวนแก้วของฝากอ๋อมีของฝากขายเนาะ
บัวสวนแก้ว
เออ
ของฝากของกินก็มีนะ
ใช่
เนี่ยน้ำฟรี
บ้าบอ อุ้ยดอกไม้สวยมาก ร่มรื่นสวยงามทุกคน มีกาแฟสด
ตามไก่
มีส้มตำไก่ทอดอุ้ย
หวี
ดีมากเลย กุฏิหลวงพ่อทางเข้าวัด
เฮ้ยน้ำบุญใบเตย เนี่ยของฝาก เนี่ยไงเอาไปห้อยกระเป๋า เป็นถักๆอ่ะ
โอ้แถวตัววัดชอบกว้างมากเลยนะ มีจุดขึ้นรถชมสวนด้วย
อ๋อข้างในก็มีลานจอดรถ
มี barber ด้วยนะตัดผม
เออ
นี่ไงห้องน้ำ
ห้องน้ำตรงนี้ ตู้บริจาค
แวะเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
ในห้อง
อั้นมานานแล้ว เข้าห้องน้ำก็เสร็จแล้วเราไปทางฝั่งนู้นดีกว่า นี่เชียงกงสินค้ามือสอง
เชียงกง วัดผู้ใหญ่นี่พื้นที่วัดหมดเลย
ใช่ กว้างมาก
มากจริง
จะถามเยอะนะเพราะว่าเรามาครั้งแรกเหมือนกัน ทางไหนเอ่ยชี้มาทางนี้
ไปทาง เชียงกงออกไปให้มันถูกทาง ข้างใน
ใหญ่โตวิมีอาคารจอดรถด้วย
เอ๊ะ อ๋อนี่
เขามาประมูลกันเนาะ
อ๋อ ระวัง ลุงนี้เหรอ
ประมูล <laughs> ส่วนใหญ่จะประมูลเหมาไป รายได้ก็ทำบุญ โอ้เต็มเลยอ่ะ โอ้นี่ไง ของมือสองเต็มไปหมด
เต็มเลย
เข้าข้างในไหม
เออข้างในก็ใช่นะ
ใช่ เนี่ย
เข้าไปข้างในเลย
เชียงกง โอ้ยเนี่ยไมโครเวฟเต็มเลยอ่ะทุกคนมีตู้แช่ด้วย
เออ
โอ้โหฝั่งนู้นเฟอร์นิเจอร์
เออ
โต๊ะตู้เตียง
อันนี้มันอะไร
อาณาจักรสมบัติ ทีวี
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะ
เข้าไปดูไหมของเต็มเลย อ๋อ เจ้าหน้าที่
เดินเข้าไปอีก
เข้าไปดู
ก็มีแต่พวกนี้
อยู่ในร้าน หม้อ
เออ มองไม่ได้
โอ้โห หม้อแบบนี้ก็80 บาท
ไหน80 บาทนี่ไง เฮ้ย
ปินโต
นี่ อย่าเปิดนะ
ทำไมอ่ะ
เจอแม่นาคแล้วเนี่ย
นี่มันเป็นวัดสวนแก้ว ไม่ใช่พระโขนง
พอเลย
นี่ราคาเขียนไว้เรียบร้อย
นี่ที่ดี มะนาว
หนี มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่เต็มเลยไปร้านนู้นต่อ ไป
มีไอ้นี่ด้วยของ
โอ้ สุดยอด ไอ้ ร้านหนังสือมือสอง
ตู้ไม้เก่าๆอืม
มีหนังสือเต็มเลย
ดีจัง ของ ที่ช่วยอุดหนุนวัดสวนอ๋อเหมือนวัดเขาจัดมาให้อะนะ รายได้ทุกบาททุกสตางค์ก็ให้วัด
ก็ไปช่วยเหลือนู่นนี่นั่น ตู้ก๋วยเตี๋ยวก็มีโอ้สุดยอดเลยอ่ะ ของเยอะมาก
ทำอย่างนี้ก็ดีนะ แบบเราได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้ของด้วย
หรือไม่บางทีถ้าเรามีของเก่าๆที่เราไม่ใช้อะไรเงี้ยเราอยากบริจาค
เออ
ทางวัดเขามีรถไปรับนะ
ใช่
ติดต่อทางวัดแล้วก็เขาไปรับมาแล้วเขาก็มาขายมาดูสภาพอย่างเงี้ย
อืม ถือว่าดีนะไม่ขายดีมาก
นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตผู้ยากไร้ <laughs> เปิดหรือเปล่า เข้าไปดูไหม ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะขายอะไรบ้างนะ
เข้าไปดู อยากรู้ก็เข้าไปดู
อ๋อนี่เขามีหลายชั้นนี่เห็นปะ
อืม วัน 8 โมงถึง9 โมง สินค้ามีตั้งแต่ชั้น 1ถึงชั้น 4เลย
สินค้ามือสอง
มีเสื้อผ้ามือสอง
ตั้งแต่ 1 ถึง 4 4 ชั้น
เปลี่ยน
นี่แหละที่เราอยากมา
เฮ้ยน้ำ มีน้ำกินด้วย
เอาดิ เนี่ยที่เราอยากมาดู
เออ เออเออ 4,500เหรอ
2,900ก็มี 3,900ก็มี
เออ
ถูกมาก
ดีจังอ่ะ
เห็นเขารับบริจาคมาแล้วก็มาซ่อมแล้วก็ขาย
อืม โน้ตบุ๊ก4,500อุ้ยตายใช่เหรอ
ใช่สินี่แหละที่เราอยากมาดูนี่
นี่มันต่อ Wi-Fi ต่ออะไรได้หมดเลยนะ
ปกติ
มีกล้องด้วยอ่ะ
ก็คือซ่อมให้เรียบร้อยแล้วใช้ได้ตามสเปคเลือกราคาก็ตามสเปค
เออน่ารัก
อุ้ย
ไม่ภาพสวย
ดีงาม 4,990 ใครอยากได้คอมพิวเตอร์ราคาถูกมาดูที่นี่ได้
เออดีว่ะ อ๋อเขาซ่อมข้างหลังแล้วก็เอามาขายข้างนอก
จะซื้อน้ำสิเอากระเป๋าตังค์อยู่ในนี้
เอาน้ำอะไร
เอาโออิชิก็ได้ นี่มีหลายร้านด้วยนะ แล้วก็น้ำเปล่าด้วย ขอถุงเขาด้วย คอมตั้งโต๊ะถูกมากเลยอ่ะ ถูกมากเลยอ่ะ เธอครบชุด 2,990 โอ้ย 2,000ถูกจังเลย 14,900 19,900เครื่องซักผ้าขึ้นบันได <laughs> เก่งมากเลยอ่ะ แรงดีจังเลยคุณพี่ ป่ะ ขึ้นชั้นสอง ข้างบนมีอะไรมั่งเอ่ยเดี๋ยวขึ้นไปดูเนาะ ทีวี <laughs> แรงดีมาก ทุกอย่างเลย เสื้อผ้า ของเล่นก็มี ปลั๊ก กระป๋องกระเป๋า ดูดิเครื่องซักผ้า
ซื้อเกี่ยวไว้ได้ไหม ปลั๊กจำได้
ตู้เย็น
อืม
เครื่องซักผ้าเยอะแยะ <laughs> เออ
เขาเสียบไฟไปด้วยเหรอ นี่
โชว์ให้เห็นเลยว่าใช้ได้
เออ
หุ้ยนี่สวยอยู่นะ
เออสวยอ่ะ เออว่ะ
รู้สึกเหมือนจะมีรถไปส่งด้วยมั้งเข้าซื้อ
อืม
ได้นะพี่นะ ก็2,000พ่อครับ
แบบนี้มีรถไปส่งไหมคะ
มีรถส่งมีครับแต่พี่จะเสียค่ารถ
อ๋อ อ๋อ
ในระยะลากไกลก็ได้
ประมาณเท่าไหร่
พี่อยู่ที่ไหน
อ๋อถ้าเกิดไปแบบอยู่ไกลๆก็อยู่ที่ระยะทาง
ก็ ลาลามูก็มีนะลาลามูจะถูกหน่อยครับ ถ้าเป็นลาลามูพี่กลับไปรอที่บ้านได้เลย
อืม
น่าใช้ งานสดกระเป๋าก็มีเหรอ
เออ ใช่ชั้นที่3แล้วจ้าทุกคนโอ้โหทีวี อืม อู้เยอะของเยอะ ดูอุปกรณ์ช่างก็มี โอ้ยเต็มเลยอ่ะเครื่องใช้ไฟฟ้า ดูอะไรเอ่ย
1,600
สว่านไงเครื่องมือช่างไง
เครื่องมือช่าง บางทีแบบจะไขอะไรเงี้ยมันก็ขี้เกียจใช้มือไข อันนี้ดีกว่ากดจื้อจื้อจื้อ
เออที่มันหมุนปืดปืดปืดนะไม่หม้อหุงข้าว
อืม พวกช่างซ่อมไอ้เนี่ย
ไฟฉาย
ก็เอามาใช้กัน นี่110 บาท
อืม
เอ้ย110หรือ190 190
190
150ก็มี ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เงินสด
พัดลม ไม่ดูสิ
โอนไม่ได้
ใช่ไหม
อืมใช่
ได้อยู่มั้ง เออไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่า นี่ไงมี QR code อยู่
อ๋อ
พร้อมเพย์ โอ้โหเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะแยะมากมายนะจ๊ะเธอ ตู้แช่ จะเปิดร้านตู้แช่เนี่ยพัดลมมาเยอะนะ
ร่มเยอะอะ
เออ ดูข้างในเดี๋ยวทีวี เพียบเลย
ถ้าเอารถมานี่น่าจะคุ้ม ซื้อพัดลมซื้อแบบเล็กๆเข้าไป
เออ โอ้ยนี่ตู้เย็นยังใหม่อยู่เลยอ่ะ ยังใหม่อยู่เลย
เออ เนี่ยสวยสีเนี้ย
ไฮเออ เปิดแล้วต้องซื้อนะ <laughs> สวยอยู่สวยอยู่
เนี่ยจะกูต้องปิดเลย
ข้างบนมีอะไรไหม ขึ้นไปดูชั้น4สิ อ๋อปิดอยู่ ปิด คนสมัยนี้เลวลงมากๆในทางเห็นแก่ตัว โอ้ ก็เป็นคำสอนคำประมาณนั้น เขาไปดูโซนเฟอร์นิเจอร์ นี่ขายยกถุงเหรอ <laughs> เสื้อผ้ามือสอง
ค่อนข้างมีสอง
กองบนภูเขาเหล่ากานี่มานั่งเลือก มีคนบางคนถามหาว่าโซนขายอาหารแสดงว่าหิว
หิวจริง
เดินไปเรื่อยอาจจะเจอ เนี่ยมีกาแฟ
กระเป๋าเต็ม
ที่เราชอบสุดคือโซนเมื่อกี้นี่เครื่องใช้ไฟฟ้ามีคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก
แล้วของมันใช้ได้อะไอ้คนเนี้ย
ใช่
ของมันเจ๋งเลย
เนี่ยเขาก็ซ่อมเสื้อผ้าแล้วก็ขายกันตรงนี้
ลงไปเล่าเลย
โอ้ยนู่นอีก ที่นอนก็มี
ที่นอนยังมีอ่ะ
เฟอร์นิเจอร์
เฮ้ยนาฬิกา
นี่ ดูดิเจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์ร้องเพลงเพราะนะ
เฮ้ย
มันของใช้ไฟฟ้าเอ้ยทุกเฮ้ย
เฟอร์นิเจอร์
เออเฟอร์นิเจอร์เจนนิเฟอร์
เฮ้ย
โอ้
จะแก้ให้ไปเรื่อยเปื่อย
กูแก้ไม่ได้กูหิว
<laughs> โอ้ยสวยๆอย่างนั้นเลยอะดูดิเป็นลายแบบ โต๊ะหมู่บูชาก็มี
ไอ้เออต้องหมู
เนี่ยตู้เตียง ประตูไม้ ดูฝั่งนู้นก็มีนะเต็มเลยนะ
เก้าอี้ ประตูตู้
มีหมดเลยเฟอร์
โต๊ะกินข้าวด้วยนะ
น่ะ เลิศ สินค้าตามสภาพไม่รับฝากไม่รับคืนไม่รับเปลี่ยน โอ้ยโต๊ะเป็นชุดเลยเห็นไหมน่ะ
มีครบจริง
ดีงามมาก
ดูดี
เจ๋ง เตียง
อืม
วิรถมา นี่ไงที่เราถามว่ามีรถส่งไหมเนี่ยรถรับจ้าง
อ๋อรสชาติ
นี่ สถานีเชียงกง ไปตลาดน้ำมีตลาดน้ำด้วยเหรอ เนี่ย
เออไปตลาด
ไปศาลากลางน้ำไปนมัสการหลวงพ่อพยอม หรือว่าเป็นรถรับจ้าง
ลองเดินไปดูไหม
นี่ไงมีร้านอาหารกินไหม หิวยัง หิวแล้วใช่ไหม
อยู่แล้ว
โอ้โหศาลากลางน้ำเลยนะทุกคน
ถ้าไม่ไปหาอาหารกูจะลงไปกินในน้ำ
นี่ไง อาหารตามสั่งปะ ผัดไทยกุ้งสดโอ้โอ้ดีดีดี ผัดไทยกุ้งสดสนใจสนใจ
ไข่กุ้งสด
เอาไหม เอาไหม
ก๋วยเตี๋ยวน้อง
เราผัดไทย ไปสั่ง
ข้าวราดผัดกระเทียม
ตามสั่งไง
เอา
ผัดไทยกุ้งสดหนึ่งก็
ข้าวราดผัดชาคืออะไรอ่ะ
ผัดฉ่าทะเลอร่อย
เจ้า
ข้าวราดผัดฉ่าทะเลมีไหม หนึ่ง ผัดฉ่าทะเลน่ากินมาก
นี่ดูสิ
สุดยอด
อ่ะกูให้ อันนี้น่ากินสุดละ
สารเลว ผัดไทยกุ้งสด ไหนล่ะกุ้งสด เห็นแต่กุ้งสุก
เออ
บีบมะนาวโชว์ซะหน่อย
กูมีความคิดเห็นนะ
ว่า
เนี่ยมึงเดินไปมึงอ้อมไปนิดนึงแล้วก็ไปคุยกับแม่ค้าแล้วกุ้งสด เออ
<laughs> โดน
ไม่โดนตะหลิวก็กระบวย
ตะหลิวตบหน้า
กินโซ
<laughs> อุ้ยกุ้งตัวใหญ่มากนะ กุ้งตัวใหญ่หลายตัวด้วยเนี่ย4ตัวแล้วเท่าที่เห็นเนี่ย
โอ้
ดูดิตัวบัลเลอร์นี่นี่นี่
เนี่ยดูดิ จับไปดีเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยว่มันหลุดหลุดแล้วมันว่ายเลยนะ
นี กุ้ง4ตัวเนี่ยทุกคน
หลุดหลุด
120 นะคะ นี่นะคะ
ค่ะมาแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เนี่ยตรงไปด้านเนี้ย
โอเคค่ะคุณค่ะ
สวนธรรมชาติน่า
โอ้ อ่า
อืม
อืม ประมาณนี้เพราะว่าเรามาดูของมือสองใช่ไหมแต่เมื่อกี้แม่ค้าบอกว่าจะมีโซนเหมือนตลาดน้ำเหมือนเป็นสวนต้องนั่งรถเข้าไปเที่ยว
อืม
จะมีรถเหมือนรถเช่าอ่ะรถไม่ใช่รถเช่ารถรับจ้างอ่ะพาเราเข้าไปเที่ยวในสวนในตลาดน้ำ
อ๋อ ใช่
ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราขนาดนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเรามาครั้งแรกคราวหน้าค่อยตั้งหลักกันใหม่ว่าจะไปไหนบ้าง ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
ถ้าเดินไปตอนช่วงที่เราไปเข้าห้องน้ำตอนแรกอะที่เป็น ตรงนู้นอะจะเป็นที่เที่ยวตลาดน้ำเป็นสวน
อืม